แล้วก็เลิกคิ้วขึ้น หุบยิ้มลง นี่แหละหน้าปกติของอาโป อโปตัวจริงต้องเป็นดีว่า เย่อหยิ่งเอาแต่ใจ แรงอีก แรงอีก แรงกว่านี้ คือมันไม่ได้ดูเย่อหยิ่งแล้วอะมัน มันดูตลก
เอ้า ก็คุณบีไม่เคลียร์เองนี่ ถ้าคุณทำเป็นอ่ะไหนทำให้ดูหน่อย
เป็นยังไง ทีนี้ตาคุณบ้าง ยิ้มกว้างๆ ยิ้มสิ แล้วก็เลิกคิ้วขึ้น หุบยิ้มลง นี่แหละหน้าปกติของอาโป แล้วก็ยิ้มให้น้อยที่สุด ถ้าจะต้องยิ้ม ก็ให้ยิ้มด้วยมุมปาก หรือถ้าจะมองใครเนี่ย ก็ให้มองด้วยหางตาเท่านั้น เชิดหน้าขึ้นให้มั่นใจ ถูกต้อง เป็นอะไรทำไมจมูกบาน
เปล่า